แม็กนัมสวัสดีครับ เป็นไงบ้างเมื่อสักครู่เจอกับเจ้าเจริญอะไรนะ
ครับ เจริญเกียรติครับ
เจริญเกียรติเป็นไงบ้าง มีมีมีเจ็บขาบ้างไหมมีอะไรบ้างไหม
ก็มีไปห่วงปล้ำในยกสามครับ
อ่าต้องมีตรงไหนเจ็บบ้างไหมไม่มีแต่ว่ายกยกสามดูว่าเกมไปหัวปั้มในมากเกิน
ยังครับ ไปห่วงปล้ำในแล้วแขนสู้เขาไม่ได้แล้ว ยกสี่คิดว่ากำลังจะมาแล้วครับจะจะไม่ปล้ำจะเดินขวางแล้วเตะเอา
อ่าจะเดินขวางเดินเตะเขาเล่นวงนอกดีกว่าจังหวะนั้นน้องมองเป็นไงบ้าง
ครับ จังหวะนั้นก็ไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับไม่ได้ตั้งใจ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ว่าก็ก็ผิดที่ไปยกเขาขึ้นนะครับ
อ่าแต่ว่านวมเขาแตะพื้นยังยังไม่แตะ
ไม่นะครับ ผมว่าไม่ยังไม่
อ่า อ่าแล้วก็ยกเข่าใส่เขาโดนโดนตรงไหนอะ
โดน
หน้าอกป่ะ
นะ ใช่ครับ
อ่า
แต่ว่าผมว่าถ้าแกลุกก็น่าจะได้อยู่ครับ แต่ว่าก็แต่ว่าผมก็ผิดนั่นแหละครับที่ไปแทง
อ่าเราก็ผิด
ผิดครับ
แล้วก็ผิดอ่าแล้วก็ตีไปโดนแถวแถวหน้าอกเขา
ครับ
แต่ดูเขาว่าน่าจะลุกขึ้นมาสู้ต่อได้
ถ้ารู้สึกก็เสียดายอัดฉีดมาก
อืมอาชีพเท่าไหร่ครับ
แปดหมื่นครับ
แปดหมื่นเลยเหรอเกือบแสนเลยนะเออแต่ว่าดูว่าเขาน่าจะลุกขึ้นมาสู้ต่อเนาะดูว่าจังหวะนี้เราฟาวล์หรือไม่ฟาวล์แต่เจตนาไม่น่าไปตามน้ำใช่ไหมแต่ดูแล้วน่าจะฟาวล์หรือไม่ฟาวล์ถ้าเป็นการตัดสินแบบ
ครับ แต่ถ้า
มาตรฐานมาตรฐานหน่อย
ผมว่าไม่รู้ครับนวมฟาวนวมแตะพื้นไม่ใช่เหรอครับ
แต่อันนี้แตะหรือยัง
ไม่ครับ
อ่าไม่แตะไม่ฟาวล์ก็ได้ใช่ไหมในมุมเรา
ไม่ก็ให้โอกาสโอกาสให้ผม ให้เขาพักพักก่อนก็ได้ครับแบบว่าถ้าไม่ไหวก็
อืม
ก็ยอมรับครับ แต่ถ้าเขาไหวเผื่อเขาให้โอกาสผม
อ่า
ผมอยากได้อัดฉีดมาก
ก็กรรมการน่าจะให้โอกาสมากกว่านี้ใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าชูมือเร็วไป
ครับ
น่าจะถามถามคู่ต่อสู้ก่อนว่าเอ๊ะสู้ไหวหรือเปล่าสู้ต่อไหมเออ
ครับ เพราะว่าเห็นลุกมาแล้วแล้วทีนี้
เหมือนเขาจะสู้ต่อ
ครับมันจะสู้แล้วแต่มองไป
กรรมการก็จับเดินสรุปว่ามามาที่เพชรยินดีนี่สามไฟต์นะ
สาม
เอ่อแพ้สองชนะหนึ่งแล้วก็ไฟต์นี้แพ้ฟาว
ครับ
เสียดายอัดฉีดด้วยเกือบเกือบแสนเลย
ครับ
นะครับเจอกับตัวเดิมได้ไหม
ได้ครับ
ได้พิกัดเท่าไหร่ดีครับ
ก็แล้วแต่เห็น
พิกัดเดิมได้ไหม
สิบสี่สิบห้าก็ได้
อ่าสิบสี่สิบห้าได้หมดนะครับถ้าฝากอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับ
ครับ
เสียดายเนาะ
ขอโทษนะครับ
เออ
วันนี้ก็ก็ยอมรับว่าไม่น่าไปยกเขาครับแต่ว่าก็เสียดายอัดฉีดครับ
เสียดายไม่น่าไปไปไปจังหวะนั้นเลยเนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ